ปลูกทุเรียนแล้วไม่แตกยอด รากไม่เดิน แก้ไขอย่างไร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็มีคำถามเข้ามาหลายท่านนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งปลูกทุเรียนนะครับเพิ่งลงปลูกทุเรียนไปแล้วอายุ 6 เดือนนะครับท่านหนึ่งอายุ 6 เดือน ท่านหนึ่งอายุ 3 เดือนนะครับแล้วมันยังไม่มีการแตกยอดเลยนะจากที่พี่เขาสอบถามเข้ามานะครับแล้ว จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป อธิบายนะครับวิธีการแก้ไขนะครับแล้วก็วิธีการ ตัดสินใจนะครับในการ จะทำอย่างไรกับเขาต่อนะครับ อย่างแรกเลยนะให้สังเกตที่ต้นทุเรียนของท่านก่อนนะครับ สมมุติว่าอายุเกิน1 เดือนแล้วนะครับยังไม่มีการแตกยอดนะ บางท่านก็2 เดือน3 เดือน4 เดือนขึ้นไปนะครับให้สังเกตที่ต้นก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้าต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ของท่านนะครับไม่มีการแตกยอดนะครับแต่เขายังมีใบแก่อยู่นะ เขายังมีใบแก่อยู่ที่ต้นอยู่นะครับ ผมจะแนะนำว่าก็เขายังสามารถไปต่อได้นะ เราจะมีวิธีการ ปรับปรุงอย่างไรแก้ไขอย่างไรนะครับอันนั้นคือเขาจะสามารถไปต่อได้นะ แต่ถ้าในกรณีที่ปลูกไปแล้วนะครับไม่มีการแตกยอดนะครับ แล้วใบแก่ร่วงหมดนะครับไม่มีเหลือเลยนะครับ อันนั้นนะครับ ถ้าเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมว่าถอนทิ้งปลูกใหม่จะดีกว่านะครับเพราะว่าหากเราแก้ไขเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะคือจากประสบการณ์ของผมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีเวลา6 เดือนนะครับในการแก้ไขนะครับในกรณีที่ใบแก่เขาร่วงหมดนะเหลือแต่ยอดอ่อนนะครับก็คือแตกยอดอ่อนออกมาแล้วก็ใบแก่เขาร่วงหมดเลยเนี่ยก็คือเขาดึงอาหารกลับไปไว้ที่ต้นหมดแล้วนะครับ แล้ว การแก้ไขเนี่ยมันก็จะใช้เวลานะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมี6 เดือนนะแต่ถ้ายังมีใบแก่อยู่นะครับยังมีใบแก่อยู่บ้างนะครับมันเขาอาจจะใช้เวลาที่สั้นลงนะครับประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนนะครับเขาก็จะเริ่มดีขึ้นนะถ้าเรามีการแก้ไขนะครับก็ให้ท่านไปตัดสินใจดูนะครับว่าท่านจะถอนทิ้งนะครับหรือว่าท่านจะแก้ไขดูแลต่อไปนะอันนี้คือ ผม ให้ท่านไปตัดสินใจเอาเองนะครับสำหรับอาการที่ปลูกแล้วไม่แตกยอดนะ ทีนี้ก็มาพูดถึงวิธีการแก้ไขนะครับถ้าในกรณีที่ท่านขุดทิ้งนะครับ ท่านก็ควรที่จะ เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่การปรับปรุงดินเลยนะการปรับปรุงดินนะครับการยกโคกนะครับในกรณีที่ท่านไม่ได้ยกโคกนะ ก็ควรที่จะปรับใหม่ทั้งหมดนะครับ การยกโคกนะครับคือยกเป็นหลังเต่านะครับยกเป็นหลังเต่านะไม่ใช่ยกเป็นก้นหม้อนะครับก้นหม้อก็คือขอบขึ้นมานะครับแล้วก็ลาบๆอย่างนั้นคือมันจะไม่ดีนะครับในประสบการณ์ของผมเนี่ยคือพอเรายกเป็นก้นหม้อเนี่ยครับนานๆเข้าเนี่ยมันก็จะทรุดนะครับมันน้ำมันก็จะขังนะมันจะทำให้ดินเราเฉะนะครับเพราะฉะนั้นการยกโคกที่ดีก็คือยกเป็นหลังเต่านะครับยกเป็นหลังเต่านะและที่สำคัญนะครับหากท่านยกโคกใหม่นะครับก็ควรที่จะตากดินไว้อย่างน้อย2สัปดาห์นะครับ2อาทิตย์นะคือรดน้ำทุกวันนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นดินประเภทไหนนะครับหากเรายกโคกและเราปลูกเลยเนี่ยยังไงดินมันก็ทรุดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรดน้ำนะครับให้ดินมันเซ็ตตัวให้ดีก่อนนะครับแล้วเราก็แต่งดินไปเรื่อยๆนะครับให้มันเป็นหลังเต่านะก่อนที่จะปลูกนะครับ แล้วก็ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับวิธีการปรับปรุงดินวิธีการปลูกนะ ก็ถ้าท่านจะปลูกใหม่จะถอนทิ้งนะครับก็แนะนำนะครับให้เป็นการปรับปรุงดินการ ทำใหม่เริ่มต้นใหม่เลยนะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องที่ ไม่แตกยอดนะครับ3เดือน4เดือน5เดือน6เดือนแล้วไม่แตกยอดแต่ยังมีใบแก่อยู่นะครับเราจะดูแลยังไงนะอย่างแรกเลยนะครับ คือ เขาไม่แตกยอดคือระบบรากเขาไม่เดินนะครับรากเขาไม่ขยายออกมาหากินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างแรกเลยที่ผมแนะนำก็คือท่านควรที่จะไปพรวนดินก่อนนะครับ ก็คือ ถ้าไม่มีการแตกยอดเนี่ยแสดงว่ารากเขาเนี่ยไม่ได้ออกจากถุงเพาะชำนะครับหรือเขาออกจากถุงเพาะชำได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้เราพรวนดินเลยครับเราก็ขุดดูรัศมีถุงเพาะชำนะครับ ถุงเพาะชำเราอยู่ขนาดไหนนะตัวอย่างเช่นนะครับถุงเพาะชำท่านเนี่ยเป็นถุงไซส์ขนาด ประมาณนี้นะครับรัศมีประมาณนี้นะท่านก็ให้ห่างจากถุงเพาะชำมาสักประมาณ1คืบนะครับแล้วก็ท่านก็ทำการพรวนดินออกมาด้านนอกเลยนะพรวนออกมาให้ห่างเลยนะครับพรวนออกมาให้ กว้างสักประมาณ1แขนเลยนะครับ พรวนดินออกมาเลยนะครับ พรวนดินออกมาเลยด้านนอกเนี่ยเป็นรัศมีเลยนะครับห่างจากถุงเพาะชำมาสักประมาณ1คืบนะ พรวนดินนะครับก็คือผมแนะนำก็คือสักประมาณ1หน้าจอบนะครับก็คือความลึกก็ประมาณ1ฝ่ามือนะ พรวน สับพรวนดินนะครับแล้วในขั้นตอนการพรวนดินเนี่ยในการพรวนดินเนี่ยท่านก็ควรที่จะปรับปรุงดินไปด้วยเลยนะครับอย่างที่ผมแนะนำนะครับเป็นอย่างแรกเลยนะครับก็คือ ท่านควรที่จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินของท่านนะครับอินทรีย์วัตถุมีอะไรบ้างนะครับก็เยอะแยะมากมายเลยนะ ตามที่ท่านจะหาได้นะครับ อย่างแรกเลยอาจจะเป็นปุ๋ยคอกหมักนะ คือแนะนำว่าปุ๋ยคอกเนี่ยถ้าท่านจะใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยควรเป็น <coughs> ปุ๋ยคอกที่มันหมักแล้วนะครับ 2นะครับ อาจจะเป็นพวกเศษซากใบไม้ที่ท่าน หมักไว้ก็ได้นะ หรือถ้าไม่มี2อย่างนี่ครับ ให้ท่านไปซื้อดินถุงนะครับ ดินถุงตามร้านกล้าไม้อะเอามาผสมก็ได้นะครับ อันนั้นคืออย่างแรกคืออินทรีย์วัตถุนะครับ อย่างที่2ที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นโดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์นะครับ หรือถ้าหาโดโลไมต์ไม่ได้ก็อาจจะเป็นยิปซัมหรือปูนเปลือกหอยก็ได้นะ ในการปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับก็จะเป็นโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ หรือถ้าหาไม่ได้ก็จะเป็นฮิวมิกก็ได้นะครับ ก็คือใช้ในการ ปรับปรุงดินนะครับ ให้ ห่างออกมาสักประมาณ1แขนนะครับ ห่างออกมาสักประมาณนี้นะ ท่านก็พรวนดินไว้เลยนะครับอันนั้นเป็นอย่างแรกนะครับที่ควรจะทำนะครับ ในกรณีที่รากไม่เดิน ไม่แตกยอดนะครับ2นะครับ ก็คือท่านควรหาวัสดุมาคลุมดินนะครับ อย่างของผมนะครับ ผมก็จะใช้ฟางข้าวคลุมดินนะ แล้วก็คลุมให้มันกว้างๆออกมาเลยนะครับ ถ้าท่านไม่มีฟางข้าวนะครับ ใบไม้ใบหญ้าก็ได้นะครับ ใบตองใบกล้วยนะครับ ใบไผ่ได้ทั้งนั้นนะครับ ในการคลุมดินนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผม อธิบายไปนะครับ การคลุมดินเนี่ยเป็นทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ซึ่ง จากที่ผมทดลองมาแล้วเนี่ยมันเห็นผลได้ชัดนะครับ เห็นผลได้ดีนะครับ แล้วก็นักวิชาการหลายๆ ท่านเขาก็แนะนำนะครับ เรื่องของการคลุมดินนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ควรที่จะคลุมดินนะหาวัสดุอะไรก็ได้นะครับ มาคลุมดินนะครับ ในกรณีที่ หญ้ามีหญ้าขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการแตกยอดยังไม่มีการแตกรากเลย แสดงว่าท่านอาจจะคลุมดินน้อยไปนะ อาจจะต้องหาวัสดุอย่างอื่นมาคลุมดินแทนนะครับ แทนหญ้านั่นเองนะอันนั้นคืออย่างที่2นะครับ การคลุมดินนะครับ อย่างที่3นะครับ ก็คือการล่อรากนะครับ การล่อรากทุเรียนนะ การล่อรากทุเรียนผมจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือการลดน้ำนะครับ การลดน้ำในแนวทางล่อรากนะครับ การลดน้ำในแนวทางล่อรากก็คือ เราอย่าไปเน้นลดที่โคนต้นนะครับ เราโคนต้นเนี่ยเราลดน้อยๆก็พอนะครับ เราเน้นลดที่ดินที่เราพรวนดินที่เราปรับปรุงดินไว้นะครับ เน้นลดช่วง นั้นนะครับ ให้มันเยอะๆนะครับ ให้ดินเรามันชุ่มชื้นนะครับ ให้ดินเรามันชุ่มชื้นนะครับ แล้วรากทุเรียนเขาก็จะขยายออกมาหากิน อาหารได้เองนะ อย่างนั้นคือการลดน้ำเพื่อการล่อรากนะครับ อย่างที่2นะครับ ก็คือเป็นการใช้ปุ๋ยใช้โพแทสเซียมฮิวเมตในการล่อรากนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะเรื่องของการ ใส่ปุ๋ยแบบล่อรากนั่นเองนะครับ ก็คือท่านอาจจะใช้ปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ ผสมกับตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเลยนะครับ ผสมน้ำเลยนะครับ อย่างละ 1 ช้อนนะต่อ 1 ฝักบัวนะครับโพแทสเซียมฮิวเมต1ช้อนนะครับ ปุ๋ยตัวหน้าสูง1ช้อนนะครับ ผสมแล้วก็คนให้มันละลายกันให้ดีนะครับ แล้วก็ลดบริเวณที่ท่านพรวนดินนะครับ อย่าไปลดด้านใน โคนต้นนะครับ ห้ามลดโคนต้นนะครับ คือลดบริเวณที่ท่านพรวนดินไว้นั่นเองนะครับ ลดด้านนอกนะครับ ลดไปเลยนะครับ อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ เมื่อเขาเริ่มแตกยอดนะครับ ท่านก็ควรที่จะหยุดนะครับ หยุดการล่อรากนะครับ แล้วก็ท่านอาจจะใช้เป็นรอบการใส่ปุ๋ยตามผมนะครับ ก็ 15 วันครั้งนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใช้โพแทสเซียมฮิวเมตได้นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ คือ การใส่ปุ๋ยการเสริมอาหารให้กับเขานะครับ อย่างแรกเลยก็คือปุ๋ยทางดินนะครับ ท่านควรที่จะใส่ปุ๋ยที่มันมีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับ เพื่อที่จะให้รากทุเรียนเขาขยายออกมากินปุ๋ยนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างในแปลงผมนะครับ ผมก็จะใช้ตัว 633 ขี้ค้างคาวที่เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ เนื่องจากว่าเขามีธาตุอาหารครบนั่นเองนะครับ สลับกับปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ สลับกับปุ๋ยตัวหน้าสูงนะอาจจะเป็น 15 วันครั้งนะครับ แล้วก็ใช้โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ผสมน้ำนะครับลดทับปุ๋ยทุกครั้งนะ อันนั้นคือเป็นการ เสริมอาหารนะครับ เพื่อให้รากทุเรียนเขาขยายออกมาหากินปุ๋ยนั่นเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการเสริมอาหารทางใบให้กับเขานะครับ เนื่องจากว่าถ้ารากเขาไม่ขยายออกมาเนี่ยเขาไม่มีการแตกรากเนี่ยแสดงว่ารากเขายังหากินอาหารไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเสริมอาหารให้เขา ทางใบนะครับ เพื่อประคับประคองให้เขาอยู่ได้นะครับ อย่างในแปลงของผมนะครับ ผมก็จะใช้ตัวสาหร่ายทะเลนะครับ เป็นตัวกระตุ้นการแตกยอดนะ แล้วผมก็จะเสริมแร่ธาตุรวมทางใบให้เขาด้วยนะครับ แล้วผมก็จะกระตุ้นการสังเคราะห์แสงการกินอาหารนั่นเองนะครับ ก็คือผมจะใช้ยาบ้าพืชนะครับ แล้วก็ทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ อาหารทางใบนะครับ ท่านควรที่จะใช้ควบคู่กับสารจับใบนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าใบทุเรียนนะครับเขาจะมีไขมันเคลือบใบนะครับ ถ้าท่านไม่ผสมสารจับใบนะครับ อาหารเสริมที่ท่านฉีดพ่นให้เขาไปนะครับ มันก็จะไหลลงพื้นทั้งหมดนะครับ มันก็จะไม่เกาะไม่ยึดติดไม่แทรกซึมเข้าไปใน ต้นพืชนะครับ พืชเขาก็จะไม่ได้รับ ธาตุอาหารที่เราเสริมเข้าไปนั่นเองนะครับ แนะนำนะครับ ควรใช้คู่กับสารจับใบนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมให้มันดีขึ้นนั่นเองนะ เพื่อประคับประคองให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย รอดไปได้นะครับ ในกรณีที่มันไม่มีการแตกยอดไม่มีการแตกรากนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ สำหรับต้นที่ปลูกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ คือเกิน1เดือนแล้วยังไม่มีการแตกยอดเลยนะ อันนั้นคือเป็นวิธีที่ผมทดลองทำมาเองแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ